O pato vinha cantar o lacrimente, quen quen quando marreco sorridente, pede pa entrada bem no samba, no samba, no samba, o gusto. Gustada dupla vesta quen quen, quen quen, el rio disse disse sim, vem vem, que cotito ficará bem, muito bom, muito bem. Na beira da lagoa, fomos messaia para
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเคยคิดบ้างไหมคะว่าเดี๋ยวนี้อะไรๆก็แพงขึ้นไปหมดเลย จะหยิบจะจับอะไรก็ต้องเสียสตังค์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่ประหยัดได้นะคะ เราก็ต้องประหยัดค่ะ วันนี้กู๊ดก็เลยมีวิธีการทำผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่คุณแม่บ้านชอบซื้อมาใช้กัน เพราะว่าอยากให้ห้องมีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ แล้วก็คิดว่าคงไม่สามารถทำเองได้ที่บ้าน แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ วิธีการทำเนี่ยง่ายนิดเดียวเองค่ะ แถมยังเป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวได้ด้วยนะคะ
Quando marreco sorridente, pede pa entrada bem no samba, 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 oh, gosto. Gustada dupla vesta quen.
เดี๋ยวนี้นะคะ พอถึงช่วงวันหยุดใครที่กำลังจะคิดออกไปเที่ยวนอกบ้าน ก็จะต้องมานั่งคำนวณถึงเรื่องของค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าอาหาร แล้วก็ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆอีกนะคะ พอรวมๆกันแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เพราะอย่างนี้ไงคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้หลายคนหันมาใช้เวลาว่างอยู่ในบ้านมากขึ้น และก็พยายามสร้างบรรยากาศให้บ้านนั้นน่าอยู่ วันนี้กูดก็มีวิธีการทำ spray ปรับอากาศที่นอกจากจะสดชื่นแล้วยังสบายกระเป๋าอีกด้วยนะคะ
You can change the way I am. If there's a will.
ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะต้องเอาเปลือกมะนาวแล้วก็เปลือกส้มมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆบางๆก่อนนะคะ
You don't even know me. Excuse me, sir.
พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเหล้าขาวมาใส่กับโหลค่ะ จริงๆแล้วนะคะ จะใช้เหล้าขาวหรือว่าใช้แอลกอฮอล์ที่ใช้เช็ดแผลก็ได้นะคะ แต่ว่าเหล้าขาวเนี่ยเวลาสูดดมเข้าไปแล้วก็จะไม่มีผลเสียกับปอดของเราค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ก็เลือกเป็นเหล้าขาวนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าเนื่องจากกูทราบว่าเราเนี่ยจะมาถ่ายรายการกันวันนี้ แล้วก็เพื่อไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องรอนาน กูก็เลยเตรียมไว้ก่อนแล้วค่ะ นี่ยังไงล่ะคะ
If there's
และเราก็จะต้องกรองเปลือกส้มแล้วก็เปลือกมะนาวออกก่อนนะคะ
way.
ส่วนผสมที่เราได้นะคะ คุณผู้ชมจะมีความเข้มข้นที่ค่อนข้างสูงมากค่ะ ถ้าดมไปเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามีกลิ่นฉุนไป วิธีนะคะก็คือใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ใส่เข้าไปในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งค่ะ
Never give up. I will never give in.
ที่เพิ่งได้ชมไปนะคะ ก็เป็นหนึ่งในอีกหลายๆสูตรค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ จากวัสดุที่หาได้ทั่วไปหรือว่าวัสดุเหลือใช้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาแล้วก็เสียสตางค์ไปซื้อตามร้านหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ดูหรือว่าจดส่วนผสมไม่ทันก็สามารถคลิกไปที่เว็บไซต์ของเราด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ รายการของเราชมย้อนหลังได้ทุกตอนค่ะ ของใช้ที่ดีไม่จำเป็นจะต้องราคาแพงหรือว่าใช้เงินซื้อเสมอไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้จักค้นหาและเลือกใช้แล้ว ของเหลือใช้ก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าได้นะคะ สวัสดีค่ะ
You can change the way I am. If there's a will.